แฟนมวยกุนขเมร์น้อยใจ หลังจากเห็นการฝึกซ้อมมวยไทยแล้วทำไมมันแตกต่างจากกุนขเมร์เช่นนี้ สวัสดีครับแฟนมวยทุกท่าน วันนี้มาพบกับช่องสตาร์คอมเมนต์อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้นั้นเรามาฟังคอมเมนต์ชาวเขมรกัน หลังจากทางด้านสื่อแฟนมวยกุนขเมร์ได้มีการโพสต์การฝึกซ้อมของตะวันฉาย มาให้แฟนกุนขเมร์ได้เห็นความโหดร้ายหรือว่าความจริงนะครับ ว่านักมวยกุนขเมร์และการฝึกซ้อมของมวยไทยนะมันต่างกันแค่ไหน ฝึกซ้อมของมวยไทยนะมันเต็มไปด้วยมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การฝึกซ้อมที่ได้มาตรฐานสู่สากลระดับโลกทำให้นักกีฬามวยไทยของแต่ละคนนะมีความแข็งแกร่งกันทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วนำมาสู่การได้แชมป์มากมาย แล้วอาหารการกินก็เช่นกันครับ เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สู่ความแข็งแกร่งของนักมวยไทย อาหารที่เหมาะสมต่อโภชนาการนะทำให้นักมวยนะมีความแข็งแกร่งนะครับ แต่พอมาอธิบายนั้นมันก็แตกต่างจากมวยกุนขแมร์สิ้นเชิงครับ มีทั้งผอมแห้งแรงน้อยหรือว่าอ้วนเกินไป มีทั้งกินดีบ้างไม่กินดีบ้าง แถมไฟการชกของมวยกุนขแมร์นะมีถี่มากเกินไปจนให้นักกีฬานะเจ็บกันนาวๆเลยนะครับ บางคนนะพอเจอเตะนะบางคนก็ขาเจ็บหนัก บางคนก็แขนเจ็บหนัก แล้วมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่แปลกนะครับ พอเจอคู่ต่อสู้ที่ชกกันไม่ได้จริงๆ ก็แทบหันหลังให้คู่ต่อสู้นั้นแทงเข่าอย่างเดียว แล้วนี่มันก็คือความแตกต่างมวยไทยกับมวยกุนขแมร์นะครับที่ว่าการฝึกซ้อมนะต่างกันโดยสิ้นเชิง เอาเลยนะครับทุกท่านไม่เป็นการที่เสียเวลาในการรับฟังเรามาฟังคอมเมนต์ชาวเขมรกันได้เลยครับ คอมเมนต์ของชาวเขมรท่านแรกเลยครับ เจ้าแห่งศิลปะการต่อสู้นะหนาวๆร้อนๆนะ ไม่ซ้อมจะไปชนะได้ยังไง คอมเมนต์ชาวเขมรต่อมาเลยครับ วันๆนะเขมรกินแต่ต้มผักบุ้งแล้วจะไปมีแรงได้ยังไงล่ะ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับเขมรนะต้องมีโภชนาการที่ดี มีอุปกรณ์ที่ดี แล้วลีกในประเทศนะต้องดีด้วย แถมนักมวยนะต้องสู้คู่ต่อสู้ที่เก่ง กระดูกนะจะได้ไม่หักง่าย แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับว่า ฝึกซ้อมแต่ละครั้งนะก็บอกว่าไทยก๊อปปี้ คอมเมนต์ชาวกุนขแมร์ต่อมาเลยครับ แอดไม่ต้องคิดมากนะ แต่กีฬาของเขานะมีทั้งรายได้เยอะ แล้วมีมาตรฐานเดียวกัน ดูอย่างค่ายฝึกซ้อมประเทศไทยสิ มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆเลย แต่ค่ายฝึกซ้อมของเรานะแทบไม่มีตังอะไร แถมไม่มีมาตรฐานอีกด้วย คอมเมนต์ชาวกุนขแมร์ต่อมานะครับ ชาวเขมรนะฝึกซ้อมแบบดั้งเดิมนะดีแล้ว พวกเรานะต้องฝึกแบบมีวิทยาศาสตร์การกีฬา แล้วนี่น่าจะเป็นคอมเมนต์คนไทยนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ไม่อ้างไม่ใช่เขมร คอมเมนต์ชาวกุนขแมร์ต่อมาเลยนะครับ เขาน่ะเดินนำหน้าเรามานานแล้วที่รัก คอมเมนต์ของคนต่อมาได้กล่าวว่า มวยต้นฉบับน่ะไม่ต้องฝึกเยอะ เพราะมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว คอมเมนต์ของท่านต่อไปเลยนะครับ ลองมาคิดดูว่าถ้าเกิดชาวเขมรแบบฝึกมวยไทยอย่างนี้นะพวกเราน่ะจะเก่งแค่ไหน คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับได้กล่าวว่ายิ้มเข้าไว้พวกเรา เพราะพวกเราน่ะมีขีดจำกัดอยู่ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับได้กล่าวว่า อุปกรณ์สถานที่การฝึกซ้อมอาหารที่ได้มาตรฐาน เป็นส่วนประกอบที่สำคัญทำให้นักกีฬาไทยน่ะมีการชกอย่างนี้ที่ดีไงล่ะ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ใช่แล้วเราน่ะหุ่นเหมือนไล่กา คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับได้กล่าวว่าเราน่ะแค่ล้มลงนิดหน่อย แล้วเราก็ต้องพยายามให้มากขึ้น คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับได้กล่าวว่าเราน่ะออกไปด้านนอก พวกเราน่ะก็กลัว แต่พวกเราน่ะก็ต้องทำงานหนักให้มากขึ้น คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ นานๆทีเราน่ะจะไปด้านนอก แล้วพวกเราน่ะก็ต้องยอมรับความจริงด้วย คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยครับ ไม่ต้องห่วงพี่น้องเรา สมัยนี้น่ะการพัฒนาของเราก็มั่นคงขึ้น คอมเมนต์ของคนต่อมาได้กล่าวว่า มันเป็นความจริง ฉันนะอยากให้มีความหวังเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับมวยไทยบ้าง คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับได้กล่าวว่า พอเราไปเมืองนอกนะ นักชกของเรานะเสร็จทุกที แล้วนักชกของเราก็มีแค่นี้ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ เรานะต้องบอกไอดอลของเรานะออกกำลังกายเยอะๆ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับ จุดอ่อนของพวกเขานะมันน่ารำคาญมาก จุดอ่อนของเขาแทบไม่มีเลย คอมเมนต์ของท่านต่อไปเลยนะครับ คุณนะพูดถูก นักชกของเรานะผอมแห้งแรงน้อย คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ พวกเรานะลองฝึกร้องเพลงดูซิเผื่อจะเอาชนะไทยได้บ้าง คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ใช่ พวกเรานะช้า พวกเขานะมีการฝึกซ้อมที่มั่นคง เรากับเขานะเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ฉันนะไม่อยากให้พวกเราดูไทย พวกเราก็มีมาตรฐานและความสามารถของเราอยู่แล้ว คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ถ้าเกิดเราสู้กับมวยไทย เราน่ะจะแกล้งป่วย คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ พวกเราน่ะเป็นหัวแข็ง พวกเราน่ะดื้อ พวกเราน่ะก้าวร้าว แล้วถ้าเกิดพวกเราเจอโปรแกรมใหญ่ๆนะเราน่ะเสร็จแน่ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ดูเหมือนว่านักชกของเราน่ะจะไม่ค่อยฝึกซ้อมหนักเท่าไหร่นัก พวกเขาน่ะล้วนแต่เป็นฮีโร่ของประเทศชาติเราทั้งนั้น แต่อย่าลืมว่าพวกเราน่ะมีการฝึกซ้อมที่ดี คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ พวกเราน่ะต้องฝึกการออกอาวุธที่รวดเร็ว เพราะประเทศไทยน่ะเขาฝึกกันอย่างนี้ คอมเมนต์คนต่อไปเลยครับ พอเราเริ่มการชกมา พวกเราน่ะจะเริ่มหมดแรง แล้วในที่สุดคู่ต่อสู้ก็เป็นฝ่ายชนะเราไป คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับได้กล่าวว่า มันยากนะสำหรับการต่อสู้กับประเทศไทย ไม่ใช่ว่าฉันไม่สนับสนุนการต่อสู้มวยกุนขแมร์ของเรา คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ เรานะต้องยอมรับบ้างว่ามวยไทยเหนือกว่าเรา คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ พวกเรานะออกไปเที่ยวกันดีกว่า พวกเรานะไม่สนการฝึกซ้อมหรอก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ขอบอกตรงๆว่าการต่อสู้นะมันต้องมีใจ พวกเรานะไม่ต้องกลัวประเทศไทย พวกเรานะจะทำให้ประเทศไทยนะผิดหวังอย่างแน่นอน คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยครับ ใช่ อุปกรณ์ของเขานะมีครบ แต่แค่ขาดใจเท่านั้นเอง คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ พวกเราน่ะทิ้งพวกนี้มันไปนานแล้ว พวกเราแข็งแกร่งโดยธรรมชาติ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ความสามารถของพวกเราน่ะมันก้าวหน้าไปไม่ได้หรอก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ อาจจะเป็นการเติบโตที่ช้าหน่อยนะพวกเรา คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับได้กล่าวว่า ถ้าเราไม่ขาดแคลนเรื่องพวกนี้ นักกีฬาของเราน่ะจะมีคุณภาพ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยครับ พวกเราน่ะต้องปลูกฝังเด็กว่ามวยเขมรของเราน่ะเป็นที่หนึ่ง คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ การชกแต่ละไฟต์กับประเทศไทย พวกเราน่ะนอนเก่ง คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ นักวิเคราะห์ทั้งหลายนะขึ้นเวทีจริงๆแล้วพวกคุณจะรู้ คอมเมนต์ของคนต่อไปเนี่ยนะครับ พวกเราน่ะสิ้นหวังแล้วกับมวยกุนขแมร์ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ อะไรที่มวยไทยดีๆนะก็มาเป็นของเราบ้างนะ คอมเมนต์ชาวเขมรต่อมาเลยครับ การเติบโตของลูกพี่นะมันดีเสมอ ลูกน้องนะจะเลียนแบบตาม คอมเมนต์ชาวกุนขแมร์ต่อมาเลยครับ คนที่ดูนะมักจะพูดดีอยู่เสมอ ถ้าเกิดคิดแยกแยะวิเคราะห์นะพวกเรานะแค่ทำได้อยู่แล้ว คอมเมนต์ชาวเขมรต่อมาเลยครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่เรานะจะตามไทย แล้วนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ จากคอมเมนต์ชาวกุนขแมร์ เรานะอาจจะมีความคืบหน้าที่ดี เรานะค้านเล็กๆน้อยๆบ้าง จบไปเลยนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์แฟนมวยกุนขแมร์ หลังจากที่เห็นการฝึกซ้อมของตะวันฉายทำให้แฟนมวยกุนขแมร์นะแทบอึ้งเลย เพราะมีการวิทยาศาสตร์ดี มีอาหารการกินดี แล้วมีสถานที่การฝึกซ้อมที่ดีด้วยครับ แต่ชาวกุนขแมร์นะก็คิดว่ามวยกุนขแมร์ของเขานะอาจจะเทียบเท่ามวยไทยกันเลยทีเดียว แต่ชาวเขมรนะก็คิดได้แค่นั้นนะครับ แล้วทุกท่านล่ะมีความเห็นกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แอดนั้นขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน